เราได้สมัคร Gmail เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าสู่ในการ ทำฟอร์มใน Google Drive นะครับ การเข้าใน Google Drive นั้น ตอนนี้ชื่อของเราได้อยู่ในระบบ Google แล้ว เราก็คลิกที่ปุ่ม9ปุ่มนะครับแอป Google เนี่ยแหละ คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ จะมีคำว่า Drive ถ้าเราคลิกปุ๊บ เราจะเข้าสู่หน้าของ Drive Google เลยครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เพราะตอนนี้นี่คือชื่อของเรา ที่เราสร้างไว้นะครับ ผมหวัง ทีนี้ในหน้าของ Drive นะครับ มันจะมี Drive ของฉัน คอมพิวเตอร์เพื่อใช้สำหรับ sync กัน แล้วก็แชร์ แล้วก็ล่าสุด แล้วก็นี้ Google Photo ไว้สำหรับเก็บ พวกภาพนะครับ สำหรับ Google Drive นั้นเราจะมีเนื้อที่ประมาณ 15 กิกะไบต์ครับ ค่อนข้างเยอะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราต้องมาสร้างกระเป๋าใน Drive ของฉันก่อนครับ เราคลิก Drive ของฉัน นะครับ เลือก Drive ของฉันเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่สร้างอะไรเลย แล้วเราก็คลิก เมาส์ขวา เลือกโฟลเดอร์ใหม่ครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า แบบสอบถาม แล้วกดสร้างครับ ตอนนี้เราก็จะมีโฟลเดอร์ ชื่อว่าแบบสอบถามขึ้นมา เราก็คลิกเปิดครับ โดยการคลิกที่ตรง แบบสอบถามที่เราสร้างมาใหม่เนี่ย ตอนนี้เราจะเข้ามาสร้าง Google Form เพื่อสร้างเป็นแบบสอบถามกัน ให้เราคลิกคำว่าใหม่นะครับ ในนี้เราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้ามาได้ อัปโหลดโฟลเดอร์เข้ามาได้ มีเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยอัปโหลดเข้ามาได้เลยครับ แต่เราจะสร้าง Google หรือจะทำสไลด์ก็ทำได้ หรือชีตก็ได้ เอกสารก็ได้นะครับ ใน Google Drive เนี่ย เราจะมาสร้าง Google Form เพื่อสร้างฟอร์มในการทำแบบสอบถามครับ เรามากดเพิ่มเติม แล้วเลือกคำว่า Google Form ครับ แล้วเราก็จะได้หน้าแรก นี่ครับ คือตอนนี้ จะมีคำว่า ฟอร์มไม่มีชื่อ เราจะสร้างฟอร์ม เราต้องมีฟอร์มเตรียมไว้ อันนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ที่แบบสอบถามเนี่ย พัฒนาการเรียนการสอน แล้วก็ก๊อปนี่มาก่อน เราจะบอกว่า คัดลอกคลิกขวาเลือก Copy หรือคัดลอกครับ แล้วเราก็มาใส่ ฟอร์มตัวนี้คลิกมาขวาเลือกวาง นี่ครับ ทีนี้เราจะใส่ ชื่อฟอร์มตัวนี้ก่อนว่าจะใส่อะไร นะครับ เราก็ใส่เต็มเลย พัฒนาการเรียนสอนใช้ นี่ครับ คัดลอก แล้วก็วาง นะครับ แบบสอบถาม อ๋อผมเอานี่มาเป็นคำอธิบายดีกว่า กดตัดก่อนแล้วมาเป็นคำอธิบาย วางนี่ครับ นี่แบบสอบถามมันอาจสั้นไป เราเอาตรงคำว่าพัฒนา เดี๋ยว กดคัดลอกครับ Ctrl C แล้วเราก็วางต่อนี้เลย เอาละครับ ทีนี้ เราจะสร้าง หัวข้อแรกครับ คือตรงนี้ตอนที่1แบบสอบถามเราจะมี2ตอนคือตอนที่1นี้เป็นข้อมูลผู้ตอบแบบสอบถามตอนที่2นะครับเป็นข้อมูลที่ผู้ตอบแบบสอบถามให้คะแนน ความพึงพอใจของแบบสอบถาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้อง ก๊อปตอนที่1ไปครับ คัดลอก แล้วเราก็มาคลิกที่ตรง text นี้ครับ นี่เราต้องเพิ่มข้อความแล้วกดวางครับคลิกเมาส์ขวา วางนี่ครับตอนที่1เอาละ ตอนที่1นะครับ นี่แล้วเราก็มา ตั้งคำถาม คำถามมาจากตรงไหนนี่ครับข้อแรก นี่ข้อที่1คือเพศแล้วก็ก๊อปเพศออกมาเลย ตอนนี้ผมใช้ Ctrl C นะครับ หรือคลิกเมาส์ขวาเลือกคัดลอกก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัด เลือกเพศ แล้วทีนี้ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกแบบหลายตัวเลือกครับ นะครับเพราะว่าเรามี นะครับหลายตัวเลือก อันที่1มี2อันที่2มี1 2 3 4 5นะครับเราใช้หลายตัวเลือก นะเพราะฉะนั้นเราจะมีชายกับหญิง เราก็ใส่ตรงนี้เลยว่าชาย อันที่2ก็คลิกเลยครับพิมพ์ละหญิง อันนี้เราได้ข้อที่1แล้ว นะครับ ต่อไป เราจะ ใช้ หัวข้อ อายุครับเรา copy เลย Ctrl C หัวข้ออายุ นี่ครับเรากดเครื่องหมายบวกถ้าเพิ่มหัวข้อนะครับผลหมายบวกถ้าเพิ่มข้อใหญ่กด text ครับ นี้เราก็กดวางเลยอายุนี่เรามี ทั้งหมด5รายการเราก็ก๊อปไปเลย Ctrl C แล้วก็เปิด Google Drive นี่ครับถ้าทำงี้จะไม่ต้องมา อ๋อเราต้องเปลี่ยนคำตอบให้เป็นหลายตัวเลือกครับ นี่ Ctrl V วาง Copy แล้วเปิด Google Drive Ctrl V วาง แล้วก็เปิด Word แล้วก็ Copy แล้วเปิด Google วาง นะครับ ต่อไปเปิด Word ผมพิมพ์ไม่เก่งผมเลยใช้ Copy การ Copy เอา วาง เหลืออีกหัวข้อเดียว51ปีขึ้นไป วางอ้าว ข้อ1เสร็จแล้วหัวข้อ2เสร็จแล้วต่อไปหัวข้อที่3คือสถานะ ผู้ตอบแบบสอบถามเราก็กดคัดลอกเลย เสร็จแล้วเราก็มากดตัวบวกครับเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มข้อ แล้วกด Ctrl V วางเลยนี่ครับ สถานะผู้ตอบแบบสอบถามก็จะเข้ามา ตัวเลือกที่1นะครับ คืออะไรผู้บริหารสถานศึกษา Ctrl C Ctrl V วาง ต่อไป ครู Ctrl C Ctrl V วาง ต่อไปเปิด Word นักเรียน Ctrl C เปิด Google Ctrl V วาง ต่อไป ผู้ปกครอง Ctrl C เปิด Google Ctrl V วาง ตอนนี้สถานะผู้ตอบแบบสอบถามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ข้อต่อไป การศึกษา Ctrl C คัดลอก แล้วก็เพิ่ม หัวข้อการศึกษา Ctrl V วางการศึกษา แล้วก็มาเปิด Word ระดับมัธยม Ctrl C Ctrl V ข้อที่1เพิ่มข้อที่2คลิกเลย อนุปริญญา Ctrl V อันดับ3ปริญญาตรี ปริญญาตรี อันดับ4สูงกว่าปริญญาตรี อันดับ5อื่นๆอันนี้การศึกษาก็เสร็จแล้ว ต่อไป ข้อ5นี้อาชีพ เราก๊อปไว้ก่อน แล้วเปิด Google แล้วกดเครื่องหมายบวกครับ เพิ่มคำถามแล้วกด Ctrl V อาชีพ แล้วก็มาเปิด Word นักเรียน Ctrl C วาง หัวข้อต่อไป ข้าราชการ Ctrl C คลิก วาง คลิกเพิ่ม ลูกจ้าง Ctrl C ถ้าสีน้ำเงินนี้วางได้เลยครับ Ctrl V วางได้เลย คลิกเพิ่ม ธุรกิจส่วนตัว ถ้าขึ้นสีฟ้านี้วางได้เลยครับ เราเพิ่มข้อแล้ว ต่อไป ทำการเกษตร เพิ่มข้อ อื่นๆ ตอนนี้ เราก็ทำหมด5ข้อ ในส่วนแรกแล้วนะครับ คือในส่วนที่1เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะทำส่วนที่2ครับ